ทากาอะไรของมึงอ่ะ
ไอคนที่จะขึ้นเป็นหลักอะเพราะว่ามันต้องเอาบัตร
ตรงข้ามอ่ะ
ไม่รู้ครับอยากพา
<laughs> กูลงไปกูจะโดนปรับปะวะ
โทรตาม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ดีไหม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 
ได้ยินครับพี่ได้ยิน
ได้ตีป่ะได้ตีป่ะ
ได้เตียบผมอ่ะ
กี่ใบ
มีรถอะไรบ้างครับพี่
มีแม็ก คันเดียวที่ให้ได้รถประมูล
เอาในตัวพี่อะพี่แบบรวบยอดเลยได้ไหมพี่มันเท่าไหร่
โหพี่เกียรโอนเลยดิโอนแม็กคันเดียวพอ
โหพี่ชายช่วยหน่อยเถอะมันไม่มีแก๊งไหนเลยสตาร์คตอนนี้เป็นหมาหัวเน่าเลยนะ
ไหนเลยไปด้วย
อ่ะสตาร์หรือทากาเย่นวะอ้าวสตาร์กับทากาเย่นไม่เหมือนกันเหรอเราใส่สูทดำเหมือนกันเหรอ เอาเพิ่งรู้นะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูเพิ่งดูออกมาเนี่ย ทากาอ้าวไม่ใช่เมื่อกี้สตาร์กับทากาไม่คนละคนละอ่ะ ไอ้เหี้ยแจ็คบอกทากาแต่เขาชื่อสตาร์
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ อันนี้ทากากับสตาร์นี่ไม่ใช่อันเดียวกันใช่ไหม
สบายดีไหมครับ ไม่ใช่ครับพี่ผมพูดอะไรเนี่ย ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับ
อ๋อ งงว่ะไอ้อะ
ทากา
พี่มีกับใครครับเนี่ย
ชื่อเหมือนไม่เสียสูตรเหมือนกันเนี่ยอะไรนะครับ
พี่มีกับใครครับเนี่ย
ไม่ได้มีครับมาดูกับพี่อ่ะมาดูพี่อ่ะมันมีกับใครอะไร พี่มีกับใคร
ดูพี่
จุกมาทำอะไรเนี่ย
มาดูเนี่ยเขามีกับใครเนี่ย
ดู พี่ไหนดูพี่คือพี่ไหนครับพี่
พี่อ่ะเองอ่ะเองมีกับใคร
ครับ พี่อะคือพี่ผมเหมือนจะมีกับวาเลนไทน์พี่ผมก็เพิ่งตื่นเหมือนกันพี่
อ้าวแล้ว UF มีกับใคร
สตาร์จะมีกับวาเลนไทน์ UF มีกับทากาพี่
อ๋อ
โอ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ย
มาเร็ว
วาเลนไทน์คือสีน้ำเงินเหรอ
ใช
ใช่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 
่
เร็วๆนี่ วันนี้แม่งตีกันไอ้ที่หกคู่คู่ใหญ่นั้นเลยสัส
วาเลนไทน์กับอะไรนะ
สามคู่วาเลนไทน์สตาร์ทาการ UF แล้วเดี๋ยวจะมีเผื่อมีเรากับไอ้เหี้ยหกโซนิก
อ่ะ มาดิมาดิลั่นได้หมดอ่ะ
โอ้ ตำรวจพังอะกูตำรวจหลอนอะเจอแบบว้า แบบเนี้ย
<laughs>
หันไม่หันควับอะอยู่ไหนวะ
ที่เหมือนไอ้นั่นนะที่เหมือนยายอ่ะเหมือนยายหา
เนื้อ
เหมือนใน TikTok อ่ะที่มันยายหา
แม่งกูอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ไหนวะ เด็กเหี้ยอยู่ไหน
ไม่ใช่ออนไม่ใช่ทรงไม่ใช่เลยเนี่ย
เออหน้ามันอ้วนอยู่นะ
เอาผมฮัลโหลครับผมเอง
ครับผม
เอามา
ครับ
ฮัลโหลครับ
เอามาเนี่ย
ครับผม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
กู เฮ้ยมึงกลับมึงแต่งหน้าสู่กลับดึกดำบรรพ์เหรอ
มาแล้วมาย้อนขึ้นมาฮัลโหลครับดีปะ ครับผมว่าไง
อะไรนะ
มึงกลับหน้าสู่ดึกดำบรรพ์เหรอ
ศัลยกรรมมาแล้ว หล่อแล้วตอนเนี้ย
อืมหลังรีดีกว่าบอกเขาหลังรีอะหลังรีแล้วปะ เองเก็บรถก่อนเก็บรถก่อน เอ้ยยังไงไหนหนุ่ม มึงฟื้นอีกแล้วเหรอน้องมึงตายไปกี่รอบแล้วอยู่เลย
อะไรครับพี่
เป็นไงวะชีวิตมันหมดอะไรตายอยากแล้วหรือไงตอนเนี้ยฮะมันไม่มีอะไรทำแล้วหรือไงฮะ <laughs> มันถึงขั้นต้องไปนั่งกดไปเกมนู้นทีเกมนี้ที
ชีวิตมัน
มันแวะไปเซเว่นเลยอะเกมอะเดี๋ยวนี้ฮะ
ชีวิตมันเศร้าพี่ตอนเนี้ย
เออ จุกมันมีปัญหาเยอะเหรอช่วงนี้ฮะจุก
ปัญหามันเยอะ
ปัญหามันรอบตัวแล้ว
ไม่ โดนแบนกิจกรรมไอ้เหี้ยยังหลุดไอ้เหี้ยเว้ย
<laughs> โดนกี่วันวะ
ไอ้เหี้ย เกี่ยวอะไรอ่ะ14ป่ะ14หรือ7วะ14หรือ7นี่แหละ
ได้ อันนึงเดี๋ยวก่อนนี่ก่อน เอ้ยไอ้คนในวอลมึงบอกให้ไอ้ต้นกล้าเอาเงินแดงมาให้พี่ดิเลเวลล่าง
ได้ครับพี่
เดี๋ยวพี่เอา จะตีกับยิกพี่
ชีวิตเหมือนเหล้า
ได้ครับพี่แกอยู่บอกครับ
ถ้าไม่มิกก็ขมเหรอ ไอออนมึงแม่งโคตรไอ้นี่เลยอ่ะโคตรมิกโซดาเอาความเจ็บปวดไม่กันโซดา
เอา มึงจะอะไรถ้ามีดขึ้นได้เลยแต่ว่าถ้าไม้ก็ทยอยเลยตี
เอามือก็ได้พี่ไม่ลำบาก
ได้น้อง อ่า
แล้วสองเอาสองอย่างได้ไหมพี่
สองอย่างได้แต่ว่ารอก่อนเลยเวลากูเพิ่งทำแกงกันเดือนเดียวเองไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจุกเนี่ยเพิ่งผ่านกูไป10,000ไอ้เหี้ย
เอางี้นะผม
เอาแต่กูคุมนะกูติดคุมนะ
อยากเป็นรุ่นใหญ่ได้ไหม
ได้เดินแรงได้หมดอะพี่ยกสุนนกระทืบอย่างหมาตอนเนี้ยน้อง เดี๋ยวกูไล่แทงกันไล่แบบหโหยหัวไล่หอนอะเหมือนพวก werewolf อะ รอหัวหน้าเผ่ามานั่งหอนอยู่แล้วล่ะ ก็ถ้าสมมติมึงที่นู่นมันตีอะมึงจะกระทืบมันเนี่ยเดี๋ยวกูจะกระทืบมันที่นี่ด้วย กูให้มันสับตัวไม่ทันอะเดี๋ยวกูจัดให้มึงบอกก็ให้มันรู้เลยเหตุการณ์แบบนี้
มันบอกว่าชิวๆเพราะว่ากูอยู่เป็นอาคาแล้วบอกมันบอกว่ากูอยู่เป็น
ได้ขอให้ชิวจริงนะ
academy
<laughs> เราขอเลย
หนังก้อยอร่อยหนังไก่อร่อยมากครับกำลังสั่งเพิ่มคอมครับผมครับผม
เขาจ้างมาใหม่พี่
คอมครับพี่ แต่กูยังไม่ได้ทำเลยนะครับ
เอาดี
รอแบบนึงรอน้องกูมา
เชื่อเอาดี
กูไป
เฮ้ย
เอายังครับซัดยังครับ UF ยังไงครับเมื่อกี้โหยืนต่างกันเละเลยนะ
อะไรนะครับ
รู้เรื่องไหมครับเนี่ยรู้เรื่องไหมครับรู้เรื่องยังครับรู้เรื่อง
สวยนะสวยนะ
ไม่เมื่อกี้ผมออกไปงานร้านก่อนเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยแต่เมื่อกี้ไอเจนเล่าให้ฟังอยู่
รู้เรื่อง โอ้โหเมื่อกี้เดือดจัดเลยโอ้โหพังเลยใส่กันพังเลย
โอ้โห
ไหวไหมเนี่ย
แต่
ไม่รู้เขาไปเดือดร้อนอะไรกันมาไปเดือดอะไรกันมา
ผมจะเอาอยู่แล้วเนี่ยทากาอยากเอาอยู่แล้วอะ
แต่โยไม่แต่โยเป็ดแกไหวไหมเนี่ย แกไหวกับทากาไหมเนี่ย
เอาเลยครับเอาเลย
โอเค
มันด่าเละเลยนะทีซีอ่ะมันพูดใส่เจสแบบโอ้โหพังจัดอ่ะไม่ได้ปั่นนะนี่วันนี้เรื่องจริงไม่ได้ปั่นนะวันนี้เรื่องจริง
โอ้ด่าเลย โอเค ไม่เจนเล่าให้ฟัง
ไม่ได้ปั่นนะไม่ได้ปั่นนะอันนี้เรื่องจริงไม่ได้ปั่น
พูดเสียจัดเลย
โอ้โห
เรื่องจริงเรื่องจริงไม่ได้ปั่นไม่ได้ปั่น
เอาอยู่แล้วทากาผมเอาอยู่แล้ว
เรื่องจริงครับเรื่องจริงเรื่องจริงไม่ได้ปั่น
จำเป็นจำมีจำน้องผมได้ไหมครับเนี่ยจำน้องผมได้ไหม น้องชายผมนะครับน้องผมเนี่ยครับเนี่ยน้องผมเนี่ย
ไหน
น้องผมนะครับรู้จักมือปืน JK ป่ะครับ
กระเป๋าอะไรโม
กระเป๋า1168ครับ
รู้ใครไม่มีใครแถวนี้ไม่รู้จักไลออน JK Leopard on the road ป่ะครับ
ไอเขา
ขอขึ้นมีดให้ออนหน่อยได้ไหมครับได้ไหม ขึ้นมีดให้น้องผมหน่อยได้ไหมครับขึ้นมีดให้น้องผมหน่อยได้ไหมครับ
ผมจะไปเป็นรุ่นใหญ่
ได้ไหมอ่ะพี่ยูเป็ดขึ้นให้ออนได้ไหม
ไม่ขายนะไอ้กิโต้
พี่เป็ดขึ้นได้ไหมขึ้นให้หน่อยได้ไหม
ขึ้นฉลามก็ได้ฉลาม
มีดอย่างเดียวมีดอย่างเดียวพอ
ฉลาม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 
เออฉลามอ่ะ
ฉลามเล่มหนึ่งอะฉลามเล่มหนึ่งอะ
มีไอ้นี่ไหมกิโต้
เอางี้เดี๋ยวผมจะสวดมนต์ให้กราบเช้ากราบเย็นเลยเอ้ยซาโตเกะมึงขึ้นมีดให้น้องกูหน่อยได้ปะเนี่ย
ต้องเปิด
ซาโตเกะ
ฮัลโหลพี่รามครับไอเจ๊
ไอ้ซาโตเกะ
ถ้าผมพี่ขึ้นมีดให้ออน
ใบหนึ่งมันจะหายทีเดียวหรือหายที
ขึ้นมีดให้ออนหน่อยได้ไหม
น้องกูมา
ซาโตเกะ
น้องกูมาเนี่ยน้องกู
ไอ้เจส
โอเค
ไอ้เจ๊มันลืมมึงแล้วเว้ยเดี๋ยวนี้มันลืมมึงแล้วเว้ยออน
ขึ้นอาวุธให้เจออนได้ไหมขึ้นมีดให้หน่อยได้ไหม
มือ JK ป่ะ
โอ้
สติลบาร์กะ
พอแล้วพี่
ขึ้นให้น้องกูได้ป่ะเจ๊เพื่อนขึ้นให้น้องกูได้ป่ะมีฉลามมาเล่มหนึ่งอะขึ้นน้องกูได้ป่ะ
ไม่มีของอะไรเพื่อน
หนึ่ง
มีขายพี่ยูน่าจะมีอยู่
เอาไอ้เจสไม่มีของแต่นี่มีขาย
3 ล้าน 3พี่เลิฟ
ล้านสามไอ้เจ๊ซื้อเลี้ยงสองชุดได้ป่ะล้านสาม
สภาพกูจะโดนปรับอยู่แล้วเพื่อนไม่แค่ไม่ได้ไอ้เหี้ยยังไม่ตั้งใจเลยตัดเย็ดโด
ไก่แล้วนี่น้ำมันหมูพ่อมันน้ำมันหมู
ดาวเลี้ยงชุดหนึ่งได้ป่ะเพื่อนแล้วขอล้านสามแล้ว
เขาทำจากน้ำมันพืชทั้งนั้นแหละแย่กูทำน้ำมันหมูเออปะเนี่ย
พี่โอพี่โอ
ว่าไง
พี่โอมีของขายให้ชุดตีบูไหมครับพี่ให้อ่อนอ่ะให้อ่อนอ่ะ
ไม่เดี๋ยวให้มันเลยดิไม่ต้อง
ได้พี่เอาเลย
จะเอาเงินแดงเท่าไหร่ครับพี่
เดี๋ยวครับน้อง
เอาเท่าไหร่เอามาแสนหนึ่งมาแสนหนึ่ง
ได้ครับ
213
สองมือเลยเหรอใช่เหรอวอสบินเหรออยู่ไหนไม่รู้อะ
อะไรนะ
ใครวะเนี่ย
ไอ้ดาบ
เบลเหรอ
ออนไหนเพื่อนไลออนเหรอ
ออนอะไลออนอะ
เฮ้ยมึงเจอทากามึงแทงแม่งเลยนะมึงแทงแม่งเลย
เลข213 213
ครับผม
แทงไม่โดนปรับอ่ะ
พี่ไม่มีนะพี่
ไม่รู้เจ๊ไปแทงทากาแล้วทีสิ
เอาสวยพี่สุดยอดงามมาก
แทงเพราะว่ามันแซกู
อ้าวเขาแซพี่เหรอ
เออกูมีบริแคมอยู่แซกูเฉยอ่ะเออมันแซกูคือมันมาแซกูตอนที่ตอนแรกมันไม่แซนะมันมาแซกูตอนที่แจ็คยืนอยู่อ่ะมันแค่เหมือนคำสั่งมาเข้าใจปะเหมือนแบบว่าคำสั่งมาแบบโดยตรงว่า
สั่งหนังไก่ทำไมได้หนังสติ๊กเฮียสั่งก็เฮียแล้วไอ้สัตว์
พอแจ็คมาปุ๊บ
มึงก็
โถพี่โถโถคำสั่ง
หนังไก่อร่อยมากการันตีจากดำหนังเลงหน้าเซเว่น
มันไม่